ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มาอัปเดตกิจกรรม พีแคนพายของ อีฟริท เพื่อรับ อีฟริท ห้า ดาวแบบฟรีๆ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWar: Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้ทางเกม SummonersWar: Chronicles เขาก็จะมีโค้ดใหม่มาอัปเดตอีกแล้ว ให้เพื่อนๆใส่โค้ด ที ที หนึ่ง เอส พี อี ซี ไอ เอ แอล ถ้าเราใส่ หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็จาก สอง เป็น สาม ในแต่ละโค้ดก็จะได้ Rainbow Mon ห้าดาวถึง สี่ ตัว วันที่ผมลงคลิปนี้ก็จะใช้คูปองเซอร์ไพรส์อัน สอง ได้นะครับ แต่อัน สาม ยังไม่ได้ แต่หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วจะใส่ได้ โดยรวมแล้วเขาก็จะแจก Rainbow Mon เนี่ยให้ถึง สิบสอง ตัวด้วยกัน และก็จะมีคูปองที่ระลึกของการ collab ผู้เล่นขั้นเทพแห่งหอคอยฝึกสอน ก็ให้เพื่อนๆทำการใส่คูปอง สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ที หนึ่ง และเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม ใส่ไปให้ครบทุกอัน สาม โค้ดนี้เราก็จะได้โก ห้าแสน และพวก essence ธาตุรวมถึงสมุด skill ในการที่เราจะได้ตัวละครอีฟริตลม เราต้องมาทำการท้าทายก่อน โดยการหา พีแคนพาย การกด หนึ่ง ครั้งจะใช้ ห้าสิบ พีแคนพาย เขาจะมีการันตีนะครับ ถ้าเรากด สามสิบ ครั้งเราจะได้รับแบบแน่นอน หนึ่ง ตัว ของรางวัลเนี่ยนอกจาก อีฟริท ที่เราจะได้รับแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกเศษ อีฟริท และกิฟฟอนมืด รวมถึงเศษ monster สาม ดาว แล้วก็จะมีพวก Rainbow Mon ทั้ง ห้า ดาว สี่ ดาว สาม ดาว แล้วก็จะมีที่อัปเกรดเลเวลด้วยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรากด สามสิบ ครั้งเอาแบบการันตีเลยนะ ได้แน่นอน หนึ่ง ตัว แต่การที่เราจะกดให้ถึง สามสิบ ครั้ง เราก็ต้องใช้ พีแคนพาย หนึ่งพันห้าร้อย แต่ในการหา พีแคนพาย เขาจะมีจำกัดต่อวันนะครับที่เราจะสามารถหาได้ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถหาได้วันละเป็นพัน ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยครับ การที่เราจะได้รับ พีแคนพาย มา เราก็ต้องไปทำการเคลียร์วิถีการเติบโต ห้า ครั้งจะได้อยู่ สี่สิบ แต่ถ้าเรามี Battle Pass เราจะได้คูณ สอง ก็จะเป็น แปดสิบ นะครับ แต่วันหนึ่งเราจะสามารถรับได้ สาม ครั้ง ก็คือเราต้องลงวิถีการเติบโตเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เพื่อให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Battle Pass ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีการเคลียร์โถง essence สาม ครั้ง ได้รับ สี่สิบ ของรางวัลสามารถรับได้ สาม ครั้งต่อวัน เราจำเป็นต้องลงโถง essence เก้า ครั้ง เพื่อให้ได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พาย หรือถ้าคูณ สอง ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็จะมีเคลียร์ส่งกองกำลัง ที่เราต้องเคลียร์ สาม ครั้ง เราจะได้รับ ยี่สิบ พาย การเคลียร์ส่งกองกำลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ วันหนึ่งเราจะลงได้ สอง ครั้ง แล้วเราก็จะสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ สาม ครั้ง รอบโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ครั้งด้วยกัน แต่เวลานั้นนะครับเราสามารถส่งกองกำลังพิเศษได้ ที่สัปดาห์หนึ่งเราจะลงได้ เจ็ด ครั้ง ถ้าใครลงในรอบสัปดาห์นี้ไปแล้ว แต้มนี้ถือว่าอดนะครับ การที่เราจะเคลียร์ให้ได้วันหนึ่งเก้ารอบก็จะเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากเราจะมีตั๋วเพิ่มเติม เพราะอย่างที่เห็นนะครับ ต่อให้ซื้อรอบเราก็จะลงได้แค่ แปด ครั้งเท่านั้น ดีว่าเราจะพลาดไปวันหนึ่งอ่ะ ยี่สิบ ด้วยกัน ฉะนั้นไม่ต้องซีนะครับในส่วนนี้ และต่อมานะครับก็จะมีเล่น arena ท้าดวลหรือ arena ดวลเดือด สิบห้า ครั้งก็จะได้รับพาย ยี่สิบ แต่ถ้าเรามีพาร์ท arena แยกกับ part Summoner ตรงนี้นะครับ part Arena ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้ามีถึงจะได้คูณ สอง และเราต้องลงถึง สิบห้า ครั้งนะครับเพื่อให้ได้ ยี่สิบ พายคูณ สอง ก็จะเป็น สี่สิบ แต่วันหนึ่งเราก็จะรับได้ สี่ รอบด้วยกัน โดยรวมแล้วอ่ะเราต้องลง Arena ให้ครบ หกสิบ รอบ การที่เราจะลง Arena ให้ครบ หกสิบ รอบก็ค่อนข้างยากอยู่ เพราะว่า Arena ท้าดวลเขาจะมีตั๋วให้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ใบ แต่เวลานั้นเราสามารถทำการซื้อรอดเพิ่มเติมได้นะครับ ยี่สิบห้า ruby เนี่ยก็ได้อีก ห้า ตั๋วละ เหมือนเขาก็อยากจะให้เราลงเพิ่มเติม และเวลานั้นเราก็ไปลง Arena ท้าดวลเพิ่มเติมอีก ให้มันครบ หกสิบ รอบก็ได้ <laughs> ถ้าจะเก็บให้ครบทุกเม็ดค่อนข้างหนักหน่วงอยู่นะครับอันนี้ และส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการเคลียร์ quest เล่นซ้ำ สิบห้า ครั้งจะได้รับ ยี่สิบห้า พาย โดยปกติ quest เล่นซ้ำเราก็จะเลือกอันที่มันได้ตั๋วลง dungeon พวกวิธีการเติบโตถุง essence แต่ตอนนี้อาจจะต้องไปเลือก quest ที่ใช้เหรียญแค่หนึ่งและได้ อี พี อย่างอันนี้ เพราะเราต้องลงถึง หกสิบ รอบต่อวัน ส่วนถ้ามีเหรียญลายฮิวเหลือ ก็อาจจะไปลงในส่วนอื่นก็ได้ แล้วก็จะมีการเข้าร่วมกิจกรรมใน field ครบ สาม ครั้งเราจะได้ ยี่สิบ พายด้วยกัน ในส่วนนี้เราสามารถเอาตัวละครอื่น ในบัญชีตัวละครรองอะไรพวกนี้นะครับไปลงกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ ก็จะได้รับพายมาเพิ่มเติม แต่ถ้าตีแบบคร่าวๆนะครับถ้าเราทำครบหมดทุกกิจกรรม เราจะได้รับกี่พาย ในกรณีที่เราไม่เติม pass แล้วเราเก็บหมดทุกอย่าง เราก็จะได้รับพายโดยรวมนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย พายต่อหนึ่งวัน แต่ถ้าเพื่อนๆมี pass คูณ สอง ทั้ง สอง part ไม่ว่าจะเป็น part Arena และ part Summoner ถ้าเราทำครบทุกกิจกรรมเราก็จะได้วันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ พาย ที่มันมีความต่างนะครับก็จะเป็นการเล่น Arena กับวิธีการเติบโตและถง essence ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้มากกว่า วันละ แปดร้อยยี่สิบ พายเมื่อเก็บ quest หมดในระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบเจ็ด วัน เราจะได้แต้มอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ถ้าเรากดท้าทายนะครับก็จะได้อีฟิตลมเนี่ยประมาณ สิบสี่ ตัวด้วยกัน สิบสี่ ตัวนี้ไม่รวมชิปเศษนะครับชิปเศษตรงนี้ก็จะได้อีก สี่สิบสอง โดยรวมแล้วก็จะเป็น สิบหก ตัวกับเศษอีกนิดหน่อย ในกรณีที่เราเก็บครบนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเก็บขนาดนั้น เราอาจจะพลาดพวกเล่น Arena quest เล่นซ้ำหรือกิจกรรมใน field ตีว่าวันหนึ่งเราจะได้ประมาณ ห้าร้อย พายถ้า ยี่สิบเจ็ด วันเราก็จะได้แต้มอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าไปกดท้าทายแบบเต็ม max สามสิบ ครั้ง เราก็จะได้อยู่ที่ เก้า ตัว พร้อม ยี่สิบเจ็ด เศษ ก็ตีว่าประมาณ สิบ ตัวด้วยกัน เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราเก็บแต้มวันละ ห้าร้อย แต้ม แต่อย่างที่เกริ่นถ้าเราเก็บหมดทุกเม็ด แปดร้อยยี่สิบ แต้ม มีความต่างกันถึง หก ตัว ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่านอกจากที่เราจะได้อีฟิตแล้วเนี่ย เราก็ยังมีได้กิฟฟอนมืดที่สามารถอัพเต็มขั้น สิบห้า ได้ หรือเรนโบว์มอน ห้า ดาว อย่างน้อยๆถ้าวันละ ห้าร้อย แต้มเนี่ยก็ สี่สิบ ตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าเก็บเต็ม max ก็ ห้าสิบ ตัวบวก เรียกได้ว่าของล้นๆ สามารถอัปเกรดตัวละครได้ อันนี้ไม่รวมพายที่เขาแจกเพื่อเป็นของรางวัลชดเชยให้เราอีกต่างหากนะครับ นี่เห็นไหมที่เราจะได้ ห้าร้อย พาย อย่างที่เกริ่นของฟรีอ่ะของดีก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันนะครับว่าเราจะเก็บหมดไม่หมดหรือจะเก็บวันละ ห้า ร้อย ต่างกันประมาณ หก ตัวก็ได้นะครับ หรือถ้าเก็บแบบไม่ได้ซีอะไรมาก arena สักวันละ สามสิบ รอบไม่ต้องถึง หกสิบ รอบก็ได้ ตรงนี้เราก็จะหายไปประมาณ แปดสิบพาย แล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมใน field ตรงนี้ก็หายไปอีก ยี่สิบ ถ้าในกรณีที่เราเล่นไม่ครบ ตีว่าวันหนึ่งก็จะเหลือประมาณสัก เจ็ดร้อย น่าจะชิวๆอยู่ ในกรณีที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับวันละ เจ็ดร้อย นี่ของต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าตีอย่างน้อยๆวันละ เจ็ดร้อย เราจะได้อีฟิตลงประมาณ สิบสอง ตัว ถ้าชิปเศษก็ได้เพิ่มเติมไปอีก อันนี้ในกรณีที่เล่นแบบชิวๆนะครับ โอ้โห ตีว่ามันก็ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า ผมมาแนะนำและก็พูดเกริ่นให้ดูนะครับว่า <laughs> เราจะได้แต้มของอีฟิตประมาณเท่าไหร่ ส่วนอีฟิตลมดีมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมค่อยมามาทดสอบใน part ต่อๆไปแล้วกันนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ของฟรีตัวฟรี ห้า ดาวก็ควรที่ต้องมีนะ คือมีดีกว่าไม่มี